หมอช้างเปิดดวงชะตา ราศีกันย์ ประจำปี สองห้าหกเจ็ด การเงินสดใสมีโอกาสได้กอบโกย สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ หมอช้างทศพร นักโหราศาสตร์ชื่อดัง ได้เปิดคำพยากรณ์ไฮไลท์ดวงชะตาราศีกันย์ ประจำปี สองห้าหกเจ็ด ไว้ว่า เป็นปีที่พบเจอแสงสว่างคอยนำทาง อุปสรรคในปีก่อน จะพลิกไปในทางที่สดใส ดวงการเงินเปิดทาง มีโอกาสที่จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่ปัญหาของคนรอบตัว จะวนเวียนให้ปวดหัวอยู่เรื่อยๆครับ ลัคนาราศีกัน ราศีแห่งการรับใช้และแบกรับภาระของคนอื่น ความเฉลียวฉลาด ความสามารถ ความคล่องแคล่ว เป็นนักอุดมคติ มีพิธีรีตอง พิถีพิถัน เหมาะที่จะเป็นนักเขียน นักประพันธ์ นักแต่งเพลง นักโต้วาที และประชาสัมพันธ์ ผู้แทนราษฎร นักบัญชี การงาน ขอให้คุณตั้งสติพร้อม ทุกวันนี้ต้องพร้อมทั้งกายและใจ เพราะในช่วงนี้จะมีงานหรือมีปัญหาบางอย่าง ที่จู่ๆก็เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว หากคุณวางแผนและตั้งสติดีๆ รับรองว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอน การเงินในช่วงนี้ควรวางแผนการเงินแน่นๆ เพราะรายจ่ายเรียงแถวหน้ากระดานเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง แถมมีคนจ้องจะเอาเปรียบคุณอีกต่างหากแต่มีช่องทางรายได้หลากหลายช่องทาง ช่วงกลางเดือนพฤษภาคมไปแล้ว การเงินคึกคัก หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง และเป็นราศีที่ยังมีลุ้นโชคลาภเข้ามาด้วย ดวงการเงินดี เนื่องจากราหูเข้าทับดวงชะตา ความรวยจะมาเยือนในไม่ช้า ชาวลัคนาราศีกัน คิดจะลงทุนหรือหวังเรื่องเงินเงินทองทอง รับรองว่าไม่มีผิดหวังแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ท่านจะมีโอกาสได้จับเงินล้าน เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีในเร็ววัน ความรัก คนมีคู่แม้ว่าจะเป็นเพียงคำพูดเล็กๆ ก็อาจจะทำให้น้อยใจกันได้ คนโสดยังไม่ได้เจอคนจริงใจเสียที อุปนิสัยใจคอของชาวราศีกัน ชาวราศีกันโดยทั่วไป มักจะมีอุปนิสัยที่คล้ายคลึงกันหมด กล่าวคือ เป็นผู้ที่มีจิตใจร่าเริง เฮฮา ชอบสนุก พูดจาตลกโปกฮาไปเรื่อย มองดูชีวิต สดชื่นรื่นเริงดีแท้ คนแบบนี้ก็ดีไปอย่าง มองดูโลกในแง่ดีไปหมด บางทีก็พูดแบบสองแง่สองง่ามไปเรื่อย แต่ก็ไม่พูดออกมาตรงๆ ชาวราศีกันอาจจะรู้ตัวเองว่าไม่ค่อยสมหวังเช่นชาวราศีอื่นก็ได้ จึงทำตัวเองให้สนุกเข้าไว้ ส่วนในความรู้สึกที่แท้จริงนั้น มีความน้อยอกน้อยใจอยู่มาก คิดว่าตนเองเป็นผู้มีความอาภัพ อับโชค ไม่มีอะไรเด่นดัง หรือมีช่องทางหาความสุขได้ง่ายๆ ความรักคู่ครอง ชาวราศีกันนี้พูดได้เต็มปากเลยว่า เพ้อฝันและใช้มโนภาพคุ้นคิดไปต่างๆนานา เมื่อพบเจอเพศตรงข้ามที่ตัวถูกใจ ไม่ทราบว่าเพราะอะไร สำหรับเพศหญิงก็เหมือนกัน ความรักและคู่ครอง ท่านจะแตกต่างจากชาวราศีกันเพศชาย ชาวราศีกันเพศหญิงนั้น คู่ครองไม่ค่อยสู้ดีนัก เลือกแล้วเลือกอีกด้วยความพอใจแล้วก็จริง แต่ก็ยังไม่สู้ดีอยู่นั่นเอง ดังสุภาษิตที่ว่าเลือกนักมักได้แล่ เลือกคู่ครองมากจริงๆ ตัดสินใจลงไปก็ผิดพลาด เพราะได้คู่ที่ไม่ดีพอ ลวดลายมาเกิดเอาก็ตอนที่อยู่กินกันไปเรื่อยๆนี่เอง ของไม่ดีผุดโผล่ออกมาทีละอย่างสองอย่าง ทำให้อารมณ์เสีย หวานอมขมกลืน นึกอยู่ในว่าทำไมหนอชะตาชีวิตเราจึงเป็นเช่นนี้ไป กะว่าเป็นคนดีแล้วก็มาเป็นแบบนี้ สถานที่ที่ถูกโฉลก และความสัมพันธ์ใกล้ชิด ในทางที่จะเกิดประโยชน์กับคนราศีกัน ได้แก่ ห้องสมุด ห้องเรียน ห้องเก็บหนังสือ ร้านขายเสื้อผ้าสตรี ร้านขายชุดรับแขก โรงพิมพ์ โรงเรียนวิชาชีพ หรือห้องทำงาน ท่านจะมีโชคลาภวาสนา ได้จับเงินล้านเป็นมหาเศรษฐีในเร็ววัน ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ น้อมรับคำทำนาย เพื่อเปิดทรัพย์รับโชค ดึงดูดดวงมหาเฮง ดวงมหาปัง ท่านทั้งหลายจงร่วมกันสาธุ พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐาน ในสิ่งที่ท่านนั้นอยากได้ และอยากให้สำเร็จ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ จงประสบแต่ความสำเร็จทุกประการ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก เทพเทวดาทั้งหลาย ขอจงช่วยอำนวยอวยพร ให้คนที่เกิดในราศีนี้ และผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ จงประสบแต่ความสำเร็จ สมหวังดังใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด สาธุ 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 และขอขอบคุณแหล่งที่มา ของเนื้อหาสาระดีๆทั้งหมด ที่ผู้บรรยายได้หยิบยกขึ้นมาพูดในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ศรัทธาบารมี Channel ด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอขอบพระคุณครับ